วันนี้มีคำถามหลายคำถามที่ถามพี่ปลาเจ็บหน้าอกพี่ปลาแล้วก็เหนื่อยง่ายมากเลยทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อยทำอะไรนิดหน่อย เป็นโรคอะไรกันแน่วันนี้พี่ปลาจะนำอาการเหล่านี้แล้วมาบอกแล้วเราดูนะคะว่าสังเกตตัวเราเองว่าเป็นโรคอะไรแต่ที่สำคัญอย่าลืมไปพบแพทย์ด้วยเพื่อการวินิจฉัยที่ชัดเจน หลังจากฟังคลิปนี้จบเราจะได้รับคำตอบต่างๆแต่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์แล้วเรามาฟังกันเลย เจ็บหน้าอกทำอย่างไรดีเป็นโรคอะไรมาฟังกันเลยก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกว่าอาการต่างๆนั้นคืออาการของเส้นเลือดหัวใจตีบ โรคหลอดเลือดแดงหัวใจตีบโอ้โหส่วนมากเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากการอักเสบการเสื่อมของหลอดเลือดซึ่งเรียกว่าใช้เวลานานนับสิบสิบปี คราวนี้เรามาดูเลยความเสื่อมจะมากหรือน้อยนั้นตามสาเหตุ อายุที่มากขึ้นกรรมพันธุ์ความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดผิดปกติ หลายคนสูบบุหรี่ความอ้วนการไม่ออกกำลังกายถ้าหลอดเลือดในหัวใจเริ่มตีบแคบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเริ่มมีอาการเหนื่อยเมื่อออกแรงมากขึ้นพอพักก็หายและถ้าตีบเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจมีอาการแม้อยู่เฉยๆบางสถานการณ์อาจจะมีการปริแตกของตะกรันในหลอดเลือดแดงเกล็ดเลือดและที่เราบอกเลยปัจจัยแข็งโตของเลือดจะเข้ามาอุดทำให้หลอดเลือดหัวใจเส้นนั้นเกิดการตีบตันฉับพลัน มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกหรือเป็นมากขึ้นแล้วก็หอบเหนื่อยเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวหรือหัวใจหยุดเต้นเรียกว่ากลุ่มอาการเหล่านี้เป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลัน ซึ่งพี่ปลาบอกเลยว่ามันเป็นภาวะเร่งด่วนทางหัวใจที่ต้องรักษา ที่ทั่วไปเราเรียกว่าอาการโรคหัวใจอันตรายหรือ heart attack โอ้โหตอนนี้พี่ปลาท่านรู้อย่างนี้แล้วใครที่จะเป็นโรคเหล่านี้บ้างพี่ปลามีคำตอบเพื่อที่เราจะได้ไปดูแลตัวเองและป้องกันตัวเองหลายคนพออายุน้อยๆก็ยังเป็นที่สำคัญพี่ปลาบอกเลยว่าอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปี วันนี้พี่ปลามีเรื่องเล่าหลายคนที่ทำงานอยู่และไม่ยอมไปตรวจสุขภาพประจำปีถามว่าทำไมไม่กล้าตรวจหรือเขาบอกกลัวรู้ว่าเป็นโรคแล้วทำไมไม่คิดในมุมกลับว่าเมื่อเรารู้ว่าเราป่วยเป็นอะไรเราจะได้รักษาแต่เนิ่นๆวันนี้เราจะได้เห็นเลยว่าความสำคัญของโรคต่างๆถ้าเรารู้และเราได้รักษาแต่เนิ่นๆมันจะดีอย่างไรใครบ้างล่ะที่มีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเรามาดูกันเลยในอดีตโรคนี้มักเจอในผู้ชายวัยกลางคนและผู้หญิงวัยทองแต่ปัจจุบันพบเลยว่าภาวะนี้พบในอายุน้อยลงไปเรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะว่าความเครียดสูงแข่งขันกันมากการเร่งรีบพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไป ส่งผลให้เกิดความเสื่อมของหลอดเลือดแดงเร็วขึ้นจึงไม่แปลกเลยที่เราจะพบเห็นผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลัน และบางคนก็มีอาการ heart attack เสียชีวิตอยู่ในช่วงอายุ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ปี คราวนี้เรามาดูเลยว่าปัจจัยเสี่ยงของการหลอดเลือดหัวใจตีบมีอะไรบ้าง แล้วเราจะได้ดูแลตัวเราเองได้ถูกต้อง ปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขไม่ได้ ได้แก่ อายุเพศ มีประวัติบิดาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อน ห้าสิบห้า ปี หรือมารดาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อนอายุ หกสิบห้า ปี ปัจจัยที่แก้ไขได้ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันสูง การสูบบุหรี่อ้วนลงพุง ผู้ชายวัดเส้นรอบสะดือมากกว่า สามสิบหก นิ้ว ผู้หญิงวัดได้ สามสิบสอง นิ้ว การไม่ออกกำลังกายบุคลิกเคร่งเครียดตลอดเวลา คราวนี้เรามาดูการควบคุมปัจจัยเสี่ยง หนึ่ง หยุดสูบบุหรี่เด็ดขาด ยังช่วยรักษาโรคอื่นได้ด้วย สอง ควบคุมความดันโลหิตให้น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบห้า สำหรับคนที่ไม่เป็นโรคเบาหวาน สำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ควรมีความดันน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ และที่สำคัญเราก็ต้องควบคุมเบาหวานให้น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัม เปอร์เซ็นต์ เมื่ออดอาหาร หก ชั่วโมง และให้ เบาหวานเฉลี่ย สาม เดือน ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี น้อยกว่า เจ็ด เราต้องควบคุมไขมันหรือคอเลสเตอรอลให้น้อยกว่า สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ไตรกลีเซอไรด์น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แอล ดี แอล น้อยกว่า หนึ่งร้อย เอช ดี แอล หรือไขมันดี มากกว่า สี่สิบ ในผู้ชายและมากกว่า สี่สิบห้า ในผู้หญิง เราจะต้องควบคุมน้ำหนักดัชนีมวลกาย บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า ยี่สิบห้า และที่สำคัญออกกำลังกายมากกว่าดีมากๆ ห้า ครั้งต่อสัปดาห์ รู้จักพักผ่อนให้เพียงพอไม่เคร่งเครียดตลอดเวลา พี่ปลาพี่ปลาแล้วอย่างเงี้ยพอตรวจมาแล้วเนี่ยเรามีอาการเราไม่แน่ใจว่าเราเป็นโรคนี้หรือไม่ ลองมาเช็คดูเลย ฟังในสิ่งที่พี่ปลาจะพูดต่อไปว่านี่คืออาการของหลอดเลือดหัวใจตีบเรามีอาการเหล่านี้หรือไม่อย่างไร เจ็บแน่นหน้าอกตรงกลางพี่ปลาล้าวไปไหล่ซ้ายและแขนซ้าย บางรายมีอาการปวดร้าวขึ้นไปตามคอ อาการเป็นมากขึ้นเวลาออกแรง นั่งพักก็จะดีขึ้น ในรายที่มีเส้นเลือดหัวใจตีบมากจนตัน จะทำให้มีการขาดเลือดอย่างรุนแรง ของกล้ามเนื้อหัวใจ จนเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายในที่สุด ผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกอย่างรุนแรง กระสับกระส่ายเหงื่อออกตัวเย็น ถ้าเรานำส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็อาจจะเสียชีวิตได้ จากอาการที่กล่าวมาข้างต้น หากเกิดความสงสัยว่ามีอาการดังกล่าวต้องรีบไปพบแพทย์โดยเร็ว อาการเจ็บหน้าอกอาจเป็นได้จากสองกรณีคือ หนึ่ง เกิดจากการขาดเลือด และขาดเลือดอย่างไร และขาดเลือดเป็นยังไงพี่ปรามีคำตอบ เนื่องจากเส้นเลือดหัวใจตีบ หรือเกิดจากการที่กล้ามเนื้อหัวใจตายจากการอุดตันของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอย่างกระทันหัน หากเป็นการขาดเลือดจากหลอดเลือดตีบ คือมีอาการขณะออกแรงหรือออกกำลังกาย ให้หยุดการออกแรงหรือออกกำลังกาย ที่มากจนทำให้เกิดอาการและพบแพทย์โดยเร็ว แต่ไม่ถึงกับฉุกเฉิน แต่หากเกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตาย พี่ปลาบอกเลยว่าที่มันเกิดจากการอุดตันของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ อย่างกระทันหัน คือมีอาการในขณะพักหรืออยู่เฉยๆ เรียกว่ามีอาการที่ค่อนข้างจะมาก ต้องรีบไปพบแพทย์ในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ที่สำคัญสำคัญโดยด่วน เพราะกล้ามเนื้อหัวใจจะตายเกือบทั้งหมดภายใน สี่ถึงหก ชั่วโมง แต่ถ้าเราแก้ไขได้ก่อน สี่ถึงหก ชั่วโมง จะช่วยให้กล้ามเนื้อกลับมาทำงานได้ตามปกติ โดยเฉพาะในปัจจุบันก็จะมียาฉีดที่สามารถละลายก้อนเลือดที่ไปอุดตันหลอดเลือดได้ผลดีมาก ฉะนั้นถ้ามีอาการของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องพบแพทย์โดยเร็วที่สุด สำคัญไม่ควรปล่อยไว้นานเกิน สี่ถึงหก ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการผิดปกติอะไรหรือคนใกล้ตัวเรามีอาการผิดปกติเจ็บแน่นหน้าอกอะไรก็ตาม รีบพาไปโรงพยาบาลใกล้บ้านที่สุด อันนี้สำคัญมากๆ อย่าปล่อยทิ้งไว้ นอกจากนี้ภาวะไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลสูง ยังมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเพิ่มมากขึ้น วันนี้เรามาดูเลย การรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบในปัจจุบัน มีวิธีการรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบหลายวิธีมาก เช่นการทำบายพาส โดยการนำเส้นเลือดจากบริเวณอื่นมาเชื่อมต่อเส้นเลือดแดงใหญ่ ไปยังหลอดเลือดหัวใจ ใต้จุดที่มีการอุดตัน การใช้บอลลูนเข้าไปขยายหลอดเลือด และการใช้ขดเลือดตะข่ายค้ำยัน หลอดเลือดที่มีการอุดตัน อย่างไรก็ตาม ในรายที่พบหลอดเลือดอุดตันแล้ว การรักษาด้วยวิธีนี้เป็นเพียงการประคับประคองอาการเท่านั้น ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการป้องกัน ในผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง มีน้ำตาลในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง หรือสูบบุหรี่ ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้เลิกสูบบุหรี่ ควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ หมั่นออกกำลังกาย และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร โดยการรับประทานอาหารให้มี ไขมันแป้งน้ำตาลให้น้อยลง เลือกรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงมากขึ้น เห็นไหมคะ ถ้าเราเข้าใจเราจะดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องถึงตอนนี้ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน และถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เขียนในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ อย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลาแล้วเรามาลุยพร้อมกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกับพี่ปลา เชียร์พี่ปลานะคะ